สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม คนที่เดินผ่านมา โอ้โห ชื่อนี่แม่งแบบอย่างเท่เลย วันนี้เสียงจะแบบแปลกแปลกแบบแปลกชี้ๆอ่ะก็แบบเนาะ เป็นอะไรไม่รู้วันนี้ คอแบบเหมือนมีอะไรสักอย่างมาตันไว้พูดไม่คล่อง ไม่ใช่ไม่คล่องดิพูดไม่ค่อยชัดมากกว่า ปกติก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย เสียงก็แบบแปลกๆด้วย หรือเปล่าวะ หรือเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนเห็นไอ้แรงโกตรงนี้ไหม ไม่ต้องไปสนใจมัน ทำเป็นไม่เห็นซะ ทำไงได้เนาะ คนก็ไม่เล่นเก่งกันทุกคนหรอกนะ เข้าใจไหม เน็ตกระจอกก็เล่นไปมา วันนี้ก็มีอัปเดตวันนี้หรือเปล่าวะหรือเมื่อวานมีอัปเดต patch ใหม่มาใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบให้อัปเดต skin ได้ ผมก็ได้ไปอัปเดตมาแล้วเนาะ1 skin ก็เลยจะมาโชว์หน่อยนะ <laughs> skin เมื่อนานมาแล้ว นี่เลย มา skin นี้เลย ไปอัปเดตมานะ เสียไป500แต่คุ้มนะคุ้มนะสำหรับผมผมว่าคุ้มนะ500เลยนะเว้ย ปกติ skin นี้ราคาเท่าไหร่วะ 1,000 ใช่ไหมหรือ 1,200 วะประมาณนั้นอะ อะไรเนี่ย ไม่ชอบเลยไม่มีเสียงอะเขาแบบเสียงสวยแบบดูมีเสน่ห์ให้คนเล่นรู้สึกชื่นใจ มีไหมมีไหม ขอหน่อยขอหน่อย ก็จะมาเล่นโหมดธรรมดาเนาะลงแรงเดี๋ยวเจอพวกกากๆอะ เห็นแบบนี้ฝีมือไม่เข้ากับแรงนะไม่ค่อยได้ลงแรง ฝีมือก็น่าจะพวกแรง เนี่ยเหมือนไอ้เพชรสีม่วงเนี่ยไอ้แวนเนี่ยฝีมือก็ระดับแรงเดียวกันกับไอ้แวนเลย หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยกระตุกกระตุก เริ่มมาก็ตุกแบบนี้ไม่ได้แล้วมึงถอยทำเชี่ยอะไร อ๋อ งี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นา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  เฮ้ยอย่างชอบเลยว่ะ ขออีกทีดิ อ๋อไปไล่ไปไล่ไปไล่ ตอนนี้ก็จะฟาร์มไปเรื่อยก่อนเนาะ เอากูว่าอยู่ลืมกดเลย ไม่น่าต้องไปช่วยหรอก ฝีมือก็ระดับกลางเกมเนาะเคยพูดไปแล้ว อย่าดูคลิปแล้วพิมพ์ว่ากากนะ เดี๋ยวมันทำร้ายจิตใจ เดี๋ยว ตายแล้วเหรอ ก็น้องมาพิมพ์ขัดหลายครั้งแล้ว ก็จะมีตัดช่วงที่คนพิมพ์มาเลยพวกนี้ แม่งพิมพ์อะไรวะ เอื้อยตอง แปลว่าอะไรวะ แบบ ใคร อะไรคืออวยตอง
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer. Our Dragon Lane Tower is under attack.
Robotic flux. It's always a party with me.
Amazing!
This light up the cosmos.
โอ้โห ทำได้แจ่มมากคือผีเสื้อ ควินซี่จัง รู้ไหมมันอยู่ไหน ข้างบนใช่ไหมจัดการมันเลยไหมเรา เล่นมันเลยไหม สนใจเล่นมันเลยไหม โอเค ไม่เล่นก็ได้
Slayer Lane Tower is under attack.
ออนแอออนแอ
X.
อยากจะไปเสือก
Learner.
แต่แม่งไม่ยอมออกมาจากป้อมเลย
An enemy has been defeated.
นั่นไง อยู่แถวป้อมแบบนั้น จะไปเสือกได้ไง โอ้ สบายสำหรับใครที่เล่น RoV เก่งเนาะ นะ แนะนำที ความจริงก็เล่น RoV มานานแล้วแต่แบบเล่นเล่นหายหายเข้าใจไหม เล่นได้ 2-3 วันหายไป1 เดือน เล่นได้ 2-3 วันหายไป1 เดือนอะไรมานี่ บอกเลย ตอนนี้ ถ้านับรวมแล้วก็เล่น RoV มาประมาณ 5 ปีเนาะ ยังกระจอกเหมือนเดิมเลย เฮ้ย ข้างล่างบวกกันป่ะ มองพลาดแล้วกู เฮ้ย บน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  โอเค ไม่ต้องไปช่วยหรอก เฮ้ย
Has been defeated. Enemy double kill.
แม่งช่วยไม่ทัน อย่างน้อยก็ต้องไปช่วยล่างอะเนาะ
With this strength, I'll light up the cosmos.
ไม่ได้หิวนะบอกเลย
Has disappeared.
อยากช่วยเฉย
Send in the ballista.
An enemy has been defeated.
ห้าว ช่วงนี้ห้าว <laughs> สวัสดีจ้าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เอ้ยอีกนิดเดียวไอ้ชาย
Our Slayer Lane Tower Is under attack.
อีกนิดเดียวอะจะฆ่าแล้วอีกนิดเดียว เอ้ย ป้อม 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 แตกไปหนึ่ง ลาด <laughs> เอ้ย บน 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 กดปุ่มแจ้งเตือนไงวะ แล้วเองจะไปตายทำ นี่แวน เองลัดกูอีกแล้ว มึงลัดกูอีกแล้วแวน แวน
It's always a
กระทั่งชีพมึงก็ไม่เว้น ไอ้ชายเอ้ย ไปไปไป
I'm awake.
ชิ เป็นงี้ทุกทีเหรอวะ เฮ้ย กำลังไปแจม กำลังไปแจม ทำไมทีมเราไม่มีใครตีป้อมเลยวะ ตีป้อม เอ้า
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย บวกแล้ว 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 ไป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  ไปแจม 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 แต่มันน่าจบแล้ว ดันชีฟดีกว่า โอเค มันน่าจบแล้ว เราดันชีฟต่อไป มีคนมาเนาะ
Arcane wave.
เออ มีความสงสัยอย่างหนึ่งนะ ล่องหนสมบูรณ์นี่มันนับในป้อมหรือเปล่าวะ เออว่ะ แต่ตัวว่าไม่น่ารอดอะ
An enemy has been defeated.
ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง
Ally has been defeated.
นี่แบบ ถ้าแบบใช้สกิลหนึ่งใช่ไหม พุ่งเข้าไปในป้อมปุ๊บ มันล่องหนใช่ไหม สกิลหนึ่งอะ เออ พอเข้าไปป้อมปุ๊บ ป้อมมันจับได้ไหมวะ ถอยไม่ได้เนาะ ไปไปไป รีบเข้าป้อมมาแล้ว
An ally has been defeated.
ต้องรีบตีป้อมนะ นี่ ให้พวกนั้นบวกกันไป ส่วนเราตีป้อมนะ ไปทะลวงยันป้อม <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
Dragon and Slayer have evolved. Nice assist.
Incredible!
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy
แจ่มเลย
been defeated.
Nice assisting.
Double kill.
Nice assist.
เกือบหมดทีมอะครับ <laughs> เหลือใครรอดวะ
I'm a quick
อ๋อ อีผมขาว นำเชี่ยอะไรได้เนี่ย บอกไอตัวที่ไม่เคยเล่นนี่ไม่เคยจำ skill นะ ตัวไหนไม่เคยแตะนี่คือจะไม่รู้จัก skill มันเลยอะ
Destroyed a tower.
เป็นคนไม่ค่อยจำ skill คนอื่น ว่างั้นก็ได้ ไม่ตาย โอ้โห
Enemy double.
ลืมไปมันตีไม่เข้า กูยังไปยืนตีโง่อีก
An enemy has been defeated.
ไอหัวแม่งตายไปซะ <laughs> มังกรอะ มังกร เออ ไม่เอาก็ได้
청허란 이미
เดี๋ยวเราจัดการผมขาวอะเนาะ เออ แต่ <laughs> เราป่าไม่ใช่เหรอวะ ป่าก็ต้องฟาร์มป่าไป เออ ฟาร์มไป ฟาร์มไป คนนี่ไม่ต้องไปสน เนาะ เนี่ยไม่ต้องไปสนหรอก
Onslaught. Your tower has been destroyed.
จัมโบ้เลย จัมโบ้เลย
Nice assist.
An ally has been defeated.
เฮ้ย ล่าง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 เฮียล่างล่างล่าง เฮ้ย มันเล่นเอาป้อมแตกเลยนี่หว่า
Tower is under attack.
ควีนซี่ เออ กำลังสนับสนุนกำลังไป
Your tower has
ไม่ทันแล้วล่ะ
destroyed.
ไม่ได้แดกกูหรอก
Is there like
มานี่
strawberry cake after the show?
เอากระตุก ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โอ้ ท้อเลยอย่างเงี้ย
You have defeated an enemy.
My solo.
Double kill.
เออ
An enemy
รู้สึกว่าเกมนี้มันง่ายไงไม่รู้ว่ะ หรือว่าคิดไปเองวะ ไม่น่าคิดไปเองอะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวอะไรไม่รู้ก่อน
X. I'm a quick learner.
แป๊บอย่าเพิ่งบวกไอ้พวกเวร ตายหามาทั้งทีม <laughs> แตก
Excellent.
With this strength, I'll Light up the cosmos.
บวกนี่ไม่เคยคอยป่าเลย ป่าก็ไม่เคยร่วมด้วย ป่าจะฟาร์มอย่างเดียว
Dark Slayer has been summoned.
Double kill.
We're on.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
นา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 
Has destroyed a tower.
แตกหนึ่ง
Onslaught.
Arcane Wave.
โดนลุม อันตีไม่ทันไอ้เหี้ย
Ultimate.
คือตอนแรกนึกว่ามาแค่ 2-3 ตัวเหี้ยเฮ้ย มันแบบมา4ตัวรวดเดียวเลยอ่ะ แบบเหวอเลยกูอ่ะ ไป ชนะแล้ว ชนะตอนกำลังตายด้วย สุดยอด
Ultimate.
เยสเดอะแบก2คน ไม่น่าแปลกที่ชนะ ไป เรียบร้อยเนาะ จบเกมไปแบบง่ายๆ1เกม ไป ก็จบแค่นี้วันนี้ก็จบแค่นี้แหละ ถ้าหากมีเวลาก็จะแบบทยอยเนาะ ทยอยทำคลิป ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีตังค์อะ ใช่ ไม่ <laughs> มีตังค์ ดูหน่อย ทีมไฟ 13% รับความเสียหาย 20% สร้างความเสียหาย 14% ไม่มีด้านไหนสุดเลยอ่ะ โอเค เรื่องเงินนี่เยอะสุด ได้ อันนี้พอยอมรับได้อยู่